เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ Honda Accord ครับ สวยใสเลยทีเดียวนะครับพร้อมใช้ตัวรถเดิมๆตัวถังเดิมๆนะครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างปกติครับรถขับดีเลยทีเดียวเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับสวยๆด้วยตามรูปนี้เลยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากไปด้วยนะครับ คันนี้ก็ราคาถูกอีกเช่นเคยครับ 65,000 บาทเท่านั้นนะครับถูกกว่าหน้าเต็นท์ครับ เบาะหนังนะครับทั้งหน้าทางหลังเลยสภาพดีแผงประตูสวยๆหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บานสะอาดสะอ้านนะครับรถห้องโดยสารนะครับ ทั้งภายนอกภายในสีสันภายนอกก็เงางามนะครับภายในก็สวยงาม ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ